กลับมาเจอกับนักแข่งอีกคนนึงนะครับ สาวน้อยนะครับ กุลนิพาแนท สาวน้อยแต่ใจไม่น้อย
สวัสดีค่ะ
ก็ฝากตามนะครับ Vios One Make Race รุ่น Lady นะครับ ปีเอ้ยไม่ใช่
เบอร์
เบอร์ 197 แต่ทีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่ละที่แข่ง
197 ค่ะ ปีนี้เป็นปีที่สี่ค่ะ
4 ปีแล้วเป็นเอาง่ายๆเลยเขาเรียกว่าเป็นนักแข่งมากประสบการณ์แล้วล่ะ
ใช่ใช่ ใช่ก็ถือว่ามากประสบการณ์แล้วค่ะ ไม่มือใหม่แล้วใช่
โอเค สนามที่นี่ในรายการ Toyota Gazoo เนี่ย มันก็มีอยู่ 5 สนามเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ สนามไหนเป็นสนามที่ยากที่สุดของน้องแนท
คือจริงๆสำหรับตัวเองอะยากสุดคือช้างสนามที่บุรีรัมย์เพราะว่า คือโดยปกติส่วนตัวต้องบอกว่าเป็นคนชอบอะไรที่กดดันสนามแคบๆเนี่ยชอบ
อืม
อะไรใกล้ๆเนี่ยชอบ
ก็
แต่พอเป็นสนามกว้างปั๊บเนี่ยไปไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่อาจจะแบบไม่ชอบอะไรที่มันแบบกว้างๆเท่าไหร่ใช่
อะ เอาง่ายๆเลยนะ เมื่อกี้พี่ไปสัมภาษณ์นักแข่งที่อยู่ในทีมโมตุลมาเนี่ยนะครับ ทุกคนบอกสนามนี้โหดสุด
เหรออ่ะ <laughs>
แต่ว่าสำหรับแนทไม่ใช่
ใช่
เพราะเธอเป็นคน
คือชอบความกดดันพี่อะไรแบบเล็กๆยากๆอะไรอย่างเงี้ยชอบใช่ลุ้นๆน่ะชอบอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ชอบ อ่า แล้วก็แข่งรายการนี้มา 4 ปีแล้ว
ใช่ใช่
แล้วก็ติดใจยังไงอ่ะมันสนุกยังไง
จริงๆต้องบอกว่าความเป็น one make race อะค่ะมันค่อนข้างจะสนุกตรงที่ว่ามันเท่ากันหมดเลยพี่
อืม
มันวัดกันที่ฝีมือมันไม่ได้วัดกันที่รถเท่าไหร่
ไม่งั้นคนมีเงินเยอะ
ก็ทำรถได้ทำให้แรงได้
อ่า อ่า
หาของแต่งดีๆมาได้อะไรอย่างนี้ใช่
ใช่ แต่ว่ารายการนี้ มันโดนล็อกสเปคไว้หมดเลยถูกไหม
ใช่ค่ะจริงๆก็คือต้องบอกว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงได้นิดหน่อยเรื่องของเหลวเรื่องผ้าเบรกเรื่องแบบทั่วๆไป
อ่าฮะ
แต่ว่าเรื่องของการ modify เครื่อง modify เกียร์อย่างเงี้ยคือทำไม่ได้เท่ากับว่าจริงๆคือทุกๆคนแล้วอ่ะมันสตาร์ทมาจากแบบเท่ากันหมด ใช่มันก็เลยแบบจริงๆใครต่อให้จะเก่งยังไงอ่ะมาวัดกันที่นี่ก็แบบเท่ากันใช่แล้วยิ่งที่สำคัญเลยคืออย่างถ้ามันเป็นรายการอื่นอะค่ะมันก็จะเป็นสนามแบบที่เป็นสนามมีเป็นสนามเขาเรียกว่าเป็นสนามปิดเป็นสนามของเขาอยู่แล้วใช่ไหมช้างพีระ
อือฮึ อือฮึอือ
แต่เนี้ยเขาเรียกว่าสนามเฉพาะกิจดังนั้นคือทุกคนเริ่มเหมือนกัน
โอเค
ใช่ไม่ได้มีใครได้ซ้อมไปมากกว่ากันมันก็เลยยิ่งแบบ เรารู้สึกว่าทุกคนมันเท่าๆกันอะทักษะก็มีส่วนนิดหน่อยใช่แต่มันวัดที่ฝีมือด้วย
แล้ววันนี้ซ้อมเป็นไง
ก็ดีค่ะคือรอบแรกก็ถือว่าโอเครอบสองก็ดีขึ้นค่ะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นรอบที่สามก็เดี๋ยวจะต้องมาเก็บ detail วันนี้ก็กลับไปทำการบ้านเก็บ detail นั่นนู่นนี่พรุ่งนี้ก็ซ้อมคอแข่งเลย
อืม
ใช่เราคุ้นชินมาระดับหนึ่งแล้วแหละใช่แต่ว่าก็ปีนึงมาแข่งแค่ครั้งเดียว
อืม
อาจจะต้องแบบมาทำการบ้านกันทุกๆปีใช่ค่ะ
ก็ การแข่งขันรถพวกนี้เราไม่ได้ขับสนามเดิมทั้งปีถูกไหม
ถูกต้องใช
มันต้องเป่ลี่ยนแนวสนามไปเรื่อยๆ
ใช่
อ่าฮะก็ภูเก็ตก็เป็นแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เชียงใหม่แบบหนึ่งบุรีรัมย์แบบหนึ่ง
ใช่ ใช่
บางแสนก็อีกแบบหนึ่ง
ใช่ใช่เสียดายมากปีนี้อาจจะแบบไม่ได้มีบางแสนบางแสนก็ถือว่าเป็นสนามที่แบบ
อ่า
street แบบยาวๆสนุกมาก
วิวก็สวยเนอะ
ถูกต้อง
ทะเลอยู่ทางขวา
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยมันมีรถค่อนข้างแบบแจมกันหลายรายการเราก็จะได้เห็นแบบ
อืม
trick ของแต่ละรถแต่ละแบบคนตั้งแต่แบบอย่างจริงๆ
อืม
One Make Race ก็ถือว่าบางคนเขาจะเรียกว่าเป็นมือใหม่ก็ได้
อืมอืมอืม
แล้วก็ไปจนถึงรุ่นใหญ่แบบพวก touring car แบบต่างประเทศมาแข่งกับเราอะไรอย่างเงี้ยก็เสียดายใช่
อ๋อมี โอเค
แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดใช่ก็อาจจะแบบต้อง
เนอะ
drop ตรงนั้นไป
ครับ อ่ะอีกนิดนึง เรารู้แล้วว่าการแข่งขัน Toyota Gazoo เป็นยังไงนะครับการเตรียมตัวนักแข่งสำคัญไหม
จริงๆสำคัญมาก
เนี่ยดูแลหุ่นอย่างนี้ยังไงให้มันฟิตให้มันแบบเขาเรียกว่าพร้อม
ต้องบอกว่าสำคัญมาก คนอื่นต้องบอกว่าคนอื่นอ่ะอาจจะแบบว่าออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยเออแต่แบบเราอะ
อืมอืม Netflix นอน
เออเราไม่ค่อยได้ออกคือเราแบบทำงานปกติเลยแต่การออกกำลังกายจะน้อยหน่อยค่ะไม่ได้แบบไม่ได้มาออกอะไรมากแต่เราเอาแบบคนอื่นส่วนใหญ่เขาออกเพราะว่าบางทีมันร้อน
ไม่ใช่ <laughs> อ่า อืม
แล้วเราจะแบบอาจจะทนเรื่องของความร้อนเรื่องของแบบ การอยู่อะไรร้อนๆนานๆไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ไอ้นี่ชอบ นี่ชอบอะไรกดดันร้อนๆยิ่งชอบ
อ๋อโอเค
ใช่มันก็เลยแบบว่าไม่ได้มีผลอะไรกับเราเท่าไหร่ค่ะ ที่สำคัญเลยคือ Vios ตัวที่ขับอะมันเป็นเกียร์ออโต้ดังนั้นคือความเร็วของรถไม่ได้เยอะมาก
อืม
แล้วก็พวกการแบบต้องไปสู้กับรถอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เยอะมาก ดังนั้นคือมันก็อาจจะไม่ได้เหนื่อยเท่าแบบรุ่นใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะอืม
อืมโอเค ก็นะครับการเตรียมตัวแต่เมื่อกี้ได้คิดยินแว่วๆว่าทำงานประจำด้วย
ใช่แล้ว
ก็คือไม่ได้ว่าเป็นนักแข่งรถอย่างเดียวนะงานประจำสำก็
ใช่ใช่ ก็ทำงานประจำค่ะจันทร์ถึงศุกร์ทำงานปกติเหมือนชาวบ้านเขาเลยใช่แต่ว่าเสาร์อาทิตย์ก็มาแข่งอะไรเงี้ยถ้าจะต้องมาอย่างเงี้ยอาจจะต้องลาดังนั้นคือจริงๆข้อที่เป็นข้อจำกัดของเราก็คือเราไม่ได้มีโอกาสได้ซ้อมเหมือนคนอื่น
อืม อืม
คนอื่นเขาก็จะแบบอาจจะต้องไปซ้อมสนามนั้นสนามนี้ก่อนจะมาสนามที่แข่งจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาศัยแค่แบบ
ครับ
ที่จำได้แล้วก็มาซ้อมในสนามเลยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้จับรถมากเท่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆต้องบอกว่าการซ้อมอะมีส่วนสำคัญมากๆค่ะที่ทำให้เราแบบขับได้ดีขึ้นแล้วเราก็เข้าใจรถมากขึ้นอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เราแบบอาจจะยังน้อยกว่าคนอื่นใช่ที่เหลือก็ไปเติมเอานอนเยอะๆ
อืม
กินเยอะๆ
อืม
ก็ออกกำลังกายจริงๆก็ควรออกค่ะน้ำหนักจริงพอแข่งรถเท่านี้ทุกอย่างมัน standard หมดมันถูก weight น้ำหนักนั่นโน่นนี่ด้วยจริงๆก็สำคัญ
นะครับก็นิดนึงนะฮะเมื่อกี้เห็นไหมว่าถ้าใครเนี่ยคิดว่าการเข้ามาวงการมอเตอร์สปอร์ตมันยากจริงๆก็ไม่ได้
ใช่ ไม่ได้ยากใช
ยากขนาดนั้น ขอให้บริ่หารเวลาได้
ใช
แนท่เองก็ทำงานออฟฟิศทำงานปกติ
ใช่ใช่
นะครับก็ยังสามารถเป็นนักแข่งได้นะฮะอ่ะเรามาดูรถกันหน่อยได้ไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมอันนี้คือเราเลือกสีเองได้เลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะก็ลายรถอะไรอย่างเงี้ยได้ทั้งหมดเลยแล้วแต่ว่าแบบใครจะอยากทำลายอะไร
อ่ะ ครับ
แต่คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้คือเราอะทำลายรถตามสีสปอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเราก็ยังไม่มีไอเดียการทำรถของเราเท่าไหร่
อืม อือหือ
เราขับมาสัก2 ปีรู้สึกว่าแบบคนจำเราได้จำรถไม่ได้หรือคนจำรถได้แต่ไม่รู้จักเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วอะอันนี้โดยส่วนตัวเข้าใจว่าการที่เราแบบทำลายรถอะค่ะมันคือการโปรโมทสปอนเซอร์อย่างหนึ่ง
โอเค
ใช่เราก็อยากให้สปอนเซอร์เราอะเป็นที่รู้จักด้วยดังนั้นคือสิ่งที่มันจะทำให้สะดุดตา มันก็คือแบบลวดลายนั่นนนี่ เราก็เลยแบบอะอย่างนั้นปีที่3คือปีที่แล้ว เราขอแบบ create ลายที่แบบที่เป็นของเราเองและเชื่อว่าทุกคนจะต้องจำเราได้
อืม ใช่ดูสิดูครับเพื่อนๆนี่ดำชมพู
ใช่ ใช่ใช่
นี่ดูดูดู
จริงๆต้องบอกว่าเป็นคนแบบไม่ได้ชอบสีชมพูเท่าไหร่ จริงๆแบบไม่ได้ชอบเลย แต่ว่าด้วยความที่อ่ะหนึ่งเราอยากได้รถที่แบบสีสะท้อนแสง คือแบบไม่มียังไม่มีใครทำรถสีนี้เลยตั้งแต่ในวงการรถมาเท่าที่เห็นคือยังไม่มี
ใช่
ก็เลยแบบอย่างนั้นขอเป็นสีนี้ละกันพอไม่ถูกกับสีไม่ถูกโฉลกกับสีเขียวสีส้ม
อันนี้อะไรเนี่ยแนทเด็ก
ใช่เด็กมุดอันนี้เป็นสปอนเซอร์ถ้อยเสียค่ะ
มด เด็กมดยิ้ม
ใช่ชื่อร้านหมดยิ้มใช่ค่ะใช่
ร้านมดยิ้มนะครับถ้อยเสียนะแล้วก็ใช้ของเหลวโมตุลด้วยนะ
ใช่ อันนี้ก็เป็น ใช่ อันนี้จริงๆ คือเป็นลายเรา ก็อย่างที่บอกคือบางทีเราขับรถอะค่ะแล้วคนอะเราอยู่ในหมวกกันน็อกคนไม่เห็นว่าใครเป็นนักแข่ง
อ่า
เราก็อยากโปรโมตตัวเองด้วยเหมือนกัน
งั้นโชว์หน้าหน่อยโชว์หน้าหน่อยโชว์หน้าหน่อย
เราก็อยากโปรโมตตัวเองด้วยเหมือนกัน ก็เลยแบบไอะอย่างนั้นแบบเปลี่ยน modify ตัวเองทำสีผมให้เข้ากับรถอะไรอย่างนี้
อ่าฮะ นี่สีผมนะครับจะทำให้คุณเร็วขึ้น
จริงไหมไม่รู้
ไม่
<laughs> ใช่แต่ว่าก็เวลาอย่างเมื่อก่อนมันมี walk track ใช่ไหมคะ มีแบบเขาเรียกว่าแบบแฟนคลับตามแต่ละสนามอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะเริ่มจำเราได้
อืม
แบบบางทีแบบจากสนามฝั่งนู้นตะโกนมาเรียกเราอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราก็รู้สึกโอเคแล้วแค่เนี้ยรู้สึกว่า
อืม อ่าอ่า
เอ้ยเออไอ้ลายที่รถที่เราทำมาทุกคนรู้จัก ทุกคนถามสปอนเซอร์เราว่าแบบเอ้ยสปอนเซอร์อะไรอะไรเงี้ยคือแค่นี้เรารู้สึกว่าโอเคแล้ว
ความเวลาเราได้ยินกองเชียร์ริมสนามเนี่ยแนท197 สู้ๆหรือว่าพิมพ์มาใน
โคตรดีพี่ คือ
เฟซบุ๊กอะไรก็ยังตามอยู่ใช่ไหมเฟซบุ๊ก
ใช่คือจริงๆต้องบอกว่าเราอะเริ่มมาจากการที่ว่าเราไม่ได้แบบอยู่วงการนี้เลย เราแบบ no name มาก เราไม่ได้คิดว่าเราจะมาอยู่จุดที่แบบเป็นจุดเนี้ย
อืม
หรือเป็นนักแข่งที่คนอื่นมาติดตามเราหรือรู้จักเรา
อืม
อย่างบางคนแบบพ่อแม่เป็นนักแข่ง
อืม
รอบข้างแบบแข่งรถอะไรอย่างเงี้ย เราแบบมาอยู่ดีก็ก้าวเข้ามามีโอกาส
เดี๋ยวก่อนนะพ่อแม่ไม่ใช่นักแข่งรถ
ไม่ใช่เลย เราแบบคนธรรมดามากไม่มีใดๆทั้งสิ้น
มีพี่ชายมีน้องชาย ก็คือเป็นสาวคนเดียวในบ้านที่อยู่ดีออกมาฉันจะแข่งรถแหละ
ใช่ ใช่คือแค่เราแบบวันนั้นช่วงนั้น ปีนั้นเรามีโอกาสที่ไปรู้จักพี่แล้วก็รู้จักทีม service ที่ดีมากแล้วก็เหมือนแอบถูกป้ายยานิดนึงว่าแบบเราอ่ะก็คือเคยเป็นเด็กเกาะรั้วยืนดูเขาแข่งมานั่นแหละพี่
อืม เออ คือเริ่มมาจากการชอบตัวเองเกาะรั้วดูเลยแหละว่าง่าย
ถูกต้องใช่ เราชอบแต่ว่าเราไม่ได้คิดว่าเราจะมีโอกาสหรือเราคิดว่าเราจะทำได้แบบนี้ แต่เมื่อก่อนเราก็รู้สึกว่า โห เมื่อก่อนไปดู street circuit อันแรกคือสนามบางแสน
ๆอ่า
โคตรเท่เลยถ้าแบบฉันได้ใส่ชุดแข่งโลก
อ่า
เท่มากแต่ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมา แต่พอปีนั้นคือรู้สึกว่าเอ้ยเรามีโอกาสทำไมเราไม่ลองล่ะ
นั่นสิ
โอกาสมันไม่ได้อยู่ดีๆมันวิ่งมาหาเราได้ทุกๆครั้ง แล้วถ้ามันมาแล้วอ่ะก็ลอง แล้วพอเข้ามาเอาจริงๆพี่จากวันเนี้ย4 ปีแล้วอ่ะย้อนกลับไปดูตัวเองครั้งแบบเมื่อครั้งแรกที่เข้ามา ไม่คิดว่าตัวเองจะแบบมาไกลขนาดนี้ ถือว่าแบบเอาจริงๆอ่ะเราไม่ได้คิดว่าการที่เรายืนโพเดียมที่หนึ่งอ่ะมันคือประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะ สิ่งที่มันประสบความสำเร็จของเราคือเราพัฒนาตัวเองได้ในทุกๆปี ทุกๆคนรู้จักเรา และสำคัญสุดๆเลยคือเราได้มิตรภาพที่มันแบบกว้างขึ้นเรื่อยๆพี่
นั่นสิ ผมว่า
มันแค่นี้เองจริงๆอะ
ใช่อันนิดนึงนะนี่นะคือผมอยากบอกน้องๆที่อยากจะเข้ามาวงการมอเตอร์สปอร์ตนะครับ แน่นอนพ่อคุณแม่ เป็นห่วงไหมอะ
ห่วงแน่นอนแม่ไม่ครอบครัวไม่มีใครสนับสนุนเลย ทุกคนอยากให้เลิกแข่งไป เพราะเราเป็นผู้หญิง
แต่เอาจริงๆเลยว่าการขับรถบนท้องถนนน่ะการเกิดอุบัติเหตุกับการที่ขับแข่งในสนาม
โหโคตรต่างค่ะ ต้องบอกว่าในสนามอ่ะคือ safety ดีปลอดภัยทุกอย่างต่อให้เราชนแรงขนาดไหน เราเหมือนอยู่ในกล่องที่บล็อกเรา ไม่มีทางแบบจะขยับเขยื้อนอะไรเลย
เนี่ย มี เราขอเปิดดูรถแนทได้ไหมเนี่ยดูนี่ดิครับ
ได้ค่ะเชิญ
roll bar
Roll bar
roll bar นี่คือถ้าสมมติรถพลิกคว่ำเอาง่ายๆเลยไม่ลงมาแน่นอนหลังคา
ใช่มันจะไม่โดนเราค่ะ หรือต่อให้แบบชนแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังอยู่แบบ เราก็ยังอยู่ในพื้นที่ของเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ค่ะ ถือว่า safety มาก เทียบกันแล้วอะทุกๆ ครั้งเวลาที่เราแบบแข่งรถอะ belt มีหมวก มี harness belt ต้องดึงให้แน่น ถามว่าเทียบกันกับแบบเวลาเราขับบนท้องถนนอะบางคนแทบไม่ได้ใส่ belt ด้วย
ใช่บางคนใส่ belt ปลอม
ใช่ แต่อันเนี้ยคือทุกอย่างมัน safety ดีหมด ความปลอดภัยอะต้องบอกว่ายืนหนึ่งไม่ เราไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยเลยอะยิ่งเรารู้สึกว่ามันปลอดภัยเท่าไหร่เรายิ่งแบบเต็มที่กับมันมากขึ้นเท่านั้น
นะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับสบายใจได้นะครับการแข่งรถบางทีอาจจะปลอดภัยกว่าที่ปล่อยลูกคุณไปขับรถแข่งในถนนอีก
ใช่แล้ว ใช่ บางคนแบบขับทางหลังถนนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเอออันนี้แบบเรามาปล่อยในสนามดีกว่าใช่
อันนี้กระเป๋ามีนนนุนนี่คือใส่หมวกกันน็อกใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
มันจะมีของเล่นสนุกสนานอ
accessory เยอะแยะ <laughs> แล้วก็ต้องบอกว่าต่อไปของที่แบบทำรถก็จะล้นบ้านล้นอู่
c เซสซอรี่เยอะแยะนะครับต้อง ล้นบ้านล้นอู่เลยนะนิด่นึงนะก็
ใช
ทำผม <laughs> จะได้เป็นนักแข่งที่ขับเก่งเหมือนคุณแนทเนี่ย
ใช่ไหมไม่รู้แต่ว่าเราอยากให้ทุกคนจดจำเราได้ เรารู้สึกว่าจริงๆ คือการที่เรามาแข่งอ่ะ มันไม่ใช่แค่อย่างที่บอกไม่ใช่แค่รางวัลอ่ะ มันต้องสนุกในทุกๆ อย่างที่เราทำอ่ะ
นั่นสิ
ใช่สำคัญสุดเลยพอเราเก่งขึ้นมาระดับหนึ่งอ่ะ เราไม่ได้คิดว่าเราเก่งนะ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราแบบมีคนอ่ะติดตามเรา และเราอ่ะเป็นแรงบันดาลใจให้คนสักคนหนึ่งก็ได้ใครก็ได้พี่เป็นแรงบันดาลใจให้เขารู้สึกว่าเขาอยากเป็นแบบเราบ้างอ่ะ โคตรดีกว่าเราได้ที่หนึ่งอีกพี่เอาจริงๆ
นะครับ ฝากด้วยนะครับ น้องแนท
197ค่ะ
197 เนี่ยดูดิผู้หญิงตัวเล็กๆเลยอะดูมือน้องเขาดูมือผมปกติอะดูดิดูดิดูดิขนาดมันต่างกันอย่างเงี้ย
รุ่น lady เล็กมาก
มือเล็กนิดเดียวขับได้นะ
ใช่
สบายๆนะครับ
จริงๆ อายุไม่เกี่ยวไซส์ผู้หญิงผู้ชายอะไรไม่เกี่ยวทั้งนั้นอยู่ที่ใจ
ครับ นั่นสินะครับอ่ะฝาก
ใช่ขับรถอยู่ที่ใจ
ทางบ้านนิดนึงว่าถ้าอยากจะเชียร์น้องแนทติดตามยังไงฝากตัวเองนิดนึงครับ
ก็แนทนะคะ แข่งในรุ่น Vios Lady One Make Race นะคะ เบอร์ 197 สังกัดทีม Forteza Racing Team นะคะ ก็สนามนี้เป็นสนามที่ 3 แล้วก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามด้วยวันเสาร์นี้ก็คือวันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มทำการแข่งขันแล้ว แล้วก็ฝากเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจด้วยค่ะ ก็ยังไงเนี่ย ถ้าทุกคนอยากจะติดตามค่ะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีlive streaming ของทาง Toyota Gazoo Racing Motorsport ในแฟนเพจ Facebook อะค่ะ ก็สามารถเข้าไปดูไลฟ์ได้ตั้งแต่เช้าเลย แล้วก็สำคัญเลยถ้าสมมติว่าใครอยากติดตามแนนนะคะ ก็ฝาก Facebook นะคะ ชื่อกุณิภาอินทราศิรินะคะ เข้าไปติดตามได้เหมือนกัน ก็อันนี้ก็จะแบบลงพวกผลงานเราไปแข่งอะไรบ้างจริงๆ ไม่ได้แข่งแค่รายการนี้รายการเดียว
ครับเดี๋ยวขึ้นข้างล่างเลยว่า Facebook อะไรติดตามอะไรนะแล้วก็นิดนึงนะครับ
ใช่ใช่ ใช่
แน่นอนใช้น้ำมันเครื่องโมตุลเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็จริงๆต้องบอกว่าเรารู้จักกันในท้องตลาดอยู่แล้ว ดังอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงสรรพคุณ จริงๆรถบ้านนะก่อนหน้านี้เนี่ยใช้โมตุลอยู่แล้ว
อ๋อโอเค
ใช่ค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้มีโอกาสได้แบบได้มาสปอนเซอร์กันอะไรเงี้ยพอได้มาเอาพูดจริงๆก็แบบดีใจมาก เราก็ตื่นเต้นมาก
บอกเลยนะบอกว่า ถ้ารถแข่งใช้ได้รถบ้านนี่
ถูกต้อง
สบายสบาย
ถูกต้องใช่ค่ะ จริงๆก็ต้องบอกว่าโมตุลเป็นน้ำมันเครื่องระดับแบบพรีเมียม เกรดแบบนักแข่งอยู่แล้ว ถ้าเราสังเกตจริงๆอ่ะรถแข่งหลาย ๆ คัน ยิ่งรุ่นใหญ่ ๆ หรือต่างประเทศอ่ะใช้กันอยู่แล้ว
โอเค
ใช่ ถ้ารถมันอยู่ในรถเราบ้างอ่ะ มันก็จะแบบนะเออ
นิดนึงนะ
รู้สึกดีใช่ไหมคะอืม
โอเคครับ ก็อย่างนี้วันนี้ขอบคุณน้องแนทนะครับแล้วก็ขอให้
ขอบคุณมากเหมือนกัน
197 ประสบความสำเร็จในวัน
ขอบคุณมากค่ะ
qualify แล้วก็วันแข่งจริงด้วย
ได้ค่ะขอแบบแข่งจบรถสวยรับถ้วยกลับบ้าน
โอเค สู้ๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับเรามาพบนักแข่งสาวสวยอีกหนึ่งคนนะครับน้องนีเน่นะครับผมสวัสดีครับคือเดี๋ยวต้องเบอร์อะไรนะเนี่ยเบอร์
98
98 ก่อนที่จะมาพูดถึงรถยนต์ผมเข้าใจว่าน้องนีเน่เนี่ยอยู่ในวงการมอเตอร์สปอร์ตมา
เริ่มช่วงม.4 อะค่ะ เพราะว่าเริ่มแข่งมอเตอร์ไซค์ตอนม.4 ค่ะ
มอเตอร์ไซค์ครับแข่งยังไงครับแข่งรุ่นไหน
Circuit ค่ะ
circuit นะครับเนี่ย
ก็
ม.4 มอเตอร์ไซค์ circuit นะครับผมแข่งมา3ปี
ใช่ค่ะ มอเตอร์ไซค์นี่น่าจะประมาณ5ค่ะ6ปีได้มั้งคะ
โอ้โหนานมากเลยนะครับ
ไม่ มั่นใจเหมือนกันว่าประมาณ6
โอเคแล้วผลงานเป็นไงครับ
5 ก็มอเตอร์ไซค์เป็นแชมป์ที่ สนามช้างรายการ BIC ค่ะ
อืม
2016 2017 2018 2016 เนี่ยเป็นแชมป์ที่
ครับ
BIC แล้วก็ 17 18 เป็นแชมป์ที่รายการ
ครับ
R2M ค่ะสนาม Thailand Circuit
ครับผม นะครับสุดยอดมากเลยครับ <laughs> น้องนีเน่ประสบการณ์ในการแข่งขันนี่เริ่มมอเตอร์ไซค์ก่อนนะแล้วตอนนี้จากมอเตอร์ไซค์นะครับเปลี่ยนมาเป็นรถยนต์นะครับผมตอนนี้แข่งมากี่ปีแล้วครับรถยนต์
ปีที่ 3 แล้วค่ะ
ครับผมได้ข่าวว่าสิ่งที่ไม่ธรรมดาของสาวน้อยคนนี้คือ แข่งรุ่นเดียวกับผู้ชายอ่ะใช่ไหมครับ
ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ เริ่มแข่ง
ตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะแข่งกับผู้ชายผลงานเป็นยังไงบ้างครับ
ปีที่แล้วคะแนนเก็บอยู่ประมาณที่ 6 ที่ 7 มั้งคะ
ครับ
แล้วก็ปีนี้ก็คะแนนตอนนี้อยู่ที่ 4 ค่ะ
ครับแต่ว่าเพิ่งได้ที่หนึ่งมา
ใช่ค่ะ สนามแรกได้ที่ 1 สนาม 2 เกียร์รถมีปัญหาค่ะ
อ่ะนะครับก็ไหนแนะนำรถนิดนึงนะครับอันนี้คือเป็นรุ่นเดียวกับผู้ชายเพราะฉะนั้นจะเป็นเกียร์ธรรมดา
ใช่ค่ะ
นะเราพามาดูรถกันหน่อยนะครับก็ ไม่ใช่เป็น Lady One Make Race นะครับแต่เป็นรถเกียร์ธรรมดานะครับมีคลัสนะครับผมก็จะแข่งกับผู้ชายนะครับแน่นอนนะครับการแข่งขันรถเนี่ยต้องถามนิดนึงว่าการเตรียมตัวเองเนี่ยที่ฟิต ก่อนที่จะแข่งรถเนี่ยทำอะไรบ้าง
จริงๆแล้วนะคะ ก็มีออกกำลังกายถ้าเป็นร่างกายนะคะ ก็เป็นออกกำลังกายปกติอยู่แล้ว 5 วัน 6 วันแล้วแต่
6 วันต่ออาทิตย์
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะออกกำลังกาย6วันต่ออาทิตย์พัก1วัน
ค่ะ โดยปกติแล้ว
โอเคทำอะไรครับ
ค่ะ หมายถึงออกกำลังกาย
ใช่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 
ก็แล้วแต่ค่ะ ก็ cardio weight training วิ่งแล้วแต่ <laughs> อารมณ์แล้วก็แล้วแต่วางแผนยังไงอะค่ะ
โอเคแล้วการใช้ชีวิตนะครับการนอนการอะไรพักผ่อนต้องเพียงพอด้วย
อย่างน้อย 8 ชั่วโมงค่ะ
อย่างน้อยนะครับ8ชั่วโมงนะครับถึงคุณจะเป็นนักแข่งได้ยากนะครับงานยากนะครับคืองานนอนนะครับมันนอนให้ครบ8ชั่วโมง
<laughs> ค่ะ
และแน่นอนการแข่งรถเนี่ยความรู้สึกของคนที่ชมอยู่เนี่ยมันอาจจะอันตรายนิดนึงแต่ได้ข่าวว่าคุณพ่อนี่สนับสนุนมาตลอด
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็สนับสนุนมีน้องชายด้วยก็สนับสนุนกันหมดเลยให้เล่นกีฬาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราชอบก็ที่บ้านก็สนับสนุนให้เล่นกีฬา
คือ ที่บ้านสนับสนุนให้เล่นกีฬาแต่น้องนีเน่มาแข่งรถเลือกรถแข่ง
ใช่ ปกติเป็นนักกีฬาแข่ง เป็นนักกีฬาเทควันโดอยู่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเรายืนห่างๆกันสักนิดดีไหมครับผม
มันเราชอบแบบเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำอะไรที่มันแบบ เป็น activity อย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีเทควันโดนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะมาเป็นแข่งรถนะครับแนะนำไปเรียนเทควันโดก่อนนะครับต้องสายอะไรครับแล้วถึงจะมาแข่งรถได้
ไม่ต้องก็ได้ค่ะ
<laughs> ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยวค่ะ
ไม่เกี่ยวนะครับแต่ก็โอเคน้องเขามีพื้นฐานที่ดีนะทางบ้านชอบการกีฬาแล้วผมถามนิดนึงการขับรถในสนามแข่งเนี่ยนะครับคือที่อยากจะพูดตรงนี้คืออยากจะพูดให้ว่าบางคนน้องๆบางคนที่อยากจะเข้ามาสู่วงการนี้คุณพ่อคุณแม่เป็นห่วงว่าการขับรถในสนามกับการขับรถในท้องถนนน่ะอันตรายอันไหนแบบ safety
ท้องถนนอันตรายกว่าเยอะค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่า ตัวแปรมันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถบรรทุก
เออ
ถนนอย่างเงี้ยค่ะมันเราคุมอะไรไม่ได้เลย
ใช่ไหม
มันอันตรายกว่าอยู่แล้วค่ะ ในสนามเนี่ยเรา safety มีคนดูแลคอยเช็ค track ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างมันค่อนข้างจะ safe มากค่ะ
เพราะฉะนั้นอยากขับรถเร็วอยากมีทักษะในการขับรถที่ดีหรือรักในการแข่งขันแนะนำเข้าสนาม
ใช่ถูกต้องค่ะ แข่งในสนามปลอดภัยสนุกด้วยค่ะ
ครับผมก็นิดนึงครับก็แน่นอน ใช้น้ำมันเครื่องโมตุลด้วย
ถูกต้องค่ะ
เป็นไงบ้างครับผม
ดีค่ะ หมายถึงเวลาก็ practice แรกก็เวลาโอเคอยู่ค่ะ practice 2ก็โอเค
โอเค
ลื่น
ลื่นเนาะโอเคถ้าใช้ในรถแข่งได้รถบ้านก็
สุดยอด ใช้ได้เหมือนกันค่ะ
ใช้ได้เนาะนะครับผมอ่ะยังไงก่อนเราจากกันนะครับเดี๋ยวให้นีเน่แนะนำตัวเองนิดนึงนะครับว่าจะติดตามได้ยังไงบ้าง
ค่ะก็เมฆรัตน์คีตากาลันตานนท์นะคะนีเน่ค่ะนีเน่98นะคะ ก็แข่งขันในรุ่น Vios One Make Race ค่ะ ก็สามารถติดตามเชียร์ในรายการ Toyota Gazoo Racing Motorsport ได้นะคะ หรือว่าอยากจะติดตามเพจนะคะ ก็สามารถติดตามไปที่เพจ Facebook นีเน่98 ค่ะ
นะครับเดี๋ยวจะขึ้นเพจ Facebook ให้นะครับนีเน่
ใช่ค่ะ
98นะครับผมโอเคยังไงวันนี้ก็ขอบคุณน้องนีเน่แล้วก็ขอให้โชคดีในวัน
ค่ะ
qualify พรุ่งนี้นะครับแล้วก็วันอาทิตย์นะครับขอให้ได้ตำแหน่งแน่นอนแน่นอนนะครับ
สาธุจ้า
<laughs> เมื่อกี้จะมาสัมภาษณ์น้องตั้งแต่แรกแล้วแต่คุณพ่อบอกเดี๋ยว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  ไปซ้อมก่อนขอน้องเขามีสมาธิก่อนน้องเขาก็จะนั่งนิ่งๆอย่างเงี้ยเราก็โอเคครับคุณพ่อเดี๋ยวค่อยกลับมานะคือครอบครัวนี้น่ารักมากนะครับครอบครัวนี้เขาเป็น
ซ้อมก่อน ค่ะ support กัน
support กันมากเลยอ่ะนะครับยังไงก็ขอให้น้องโชคดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับเป็นไงบ้างครับวันนี้เราได้รู้จักกับนักแข่งนะครับว่าแต่ละท่านเนี่ยเตรียมตัวกันอย่างไรรู้สึกอย่างไรหรือว่าการทำการฟิตตัวเองยังไงเพื่อจะให้มีสุขภาพที่ดีก่อนที่จะมาสามารถขับรถแข่งแบบนี้ได้นะครับแล้วสมาธิสำคัญไหมที่สำคัญนะครับอันนี้แค่สนามที่3นะครับเรายังมี Toyota Gazoo Racing นะครับที่จะไปอีก2สนามหลังจากสนามนี้นะครับทั้งหมดปีนี้มี5สนามด้วยกันนะครับยังไงฝากติดตามใน EP ต่อๆไปนะครับว่าทางโมตุลและ Toyota Gazoo Racing นะครับและทีมของที่โมตุลสนับสนุนนะครับผลงานของเขาปีนี้จะเป็นอย่างไรยังไงแฟนเพจของ MOTUL Thailand นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับผมเพื่อที่จะติดตามผลงาน MOTUL Talk ของเราใน EP ต่อๆไปวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ